สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวันนี้ช่องวันทีวายทีวีวันนี้ผมจะมาติดตั้ง ลำโพง JBL นะครับเป็นสามทางแกนร่วมนะครับขนาด ห้าสิบ วัตต์ RMS เป็น MAX หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์นะครับยี่ห้อ JBL CS เจ็ดหกสาม หกนิ้วครึ่งนะครับเราจะมาติดตั้งการที่คู่หน้าคู่หลังของ ISUZU D MAX นะครับนะเปลี่ยนจากลำโพงเดิมมาใส่ลำโพงตัวนี้ เราจะไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการติดตั้งกันยังไงนะครับในรถยนต์ ISUZU D MAX นะครับผมนี่ครับนี่คือหน้าตาของลำโพง เดี๋ยวเรา ดูกันสักหน่อยนะ นะครับ จากมหาจักรนะครับ รับประกันจากมหาจักรนะครับนำเข้าคู่นี้ก็ประมาณรวมขนส่งแล้วน่าอยู่ประมาณสักพันสามร้อยกว่าบาทเกือบพันสี่อ่ามีสองคู่นะครับสองคู่ อ่าเดี๋ยวเรา ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับอย่าลืมนะครับ spacer ครับสำคัญมากเลยคือเป็นตัวรองดอกลำโพงซื้อมาแต่ลำโพงนี่ไม่มี spacer มาใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยมีสองคู่นะครับจะใส่หน้าหลังครับเป็น spacer คู่นี้ก็ประมาณคู่ละร้อยกว่าบาท เรียกว่าเป็น spacer อ่าโอเค อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันจะมีวิธีการแกะ อ่าแกะแผงประตูยังไงใส่กันยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่า ทีนี้ผมจะมา ถอดแผงประตูครับรถยนต์อีซูนะครับแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นถอดตรงไหนออกครับ เริ่มแรกครับ เพื่อนๆต้องเอาของออกจาก ช่องเก็บของก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ มันจะมีน็อตหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับตรงมือจับนะเอาน็อตออกก่อน อ่ะหลังจากน็อตตัวมือจับแล้วนะเราก็จะมีมือจับเปิดประตูแล้วก็มีมือมือจับตรงนี้สองตัวนะเป็นน็อตไขควงแฉกเนาะ ขายน็อตตรงนี้ออกสองตัว เนี่ยน็อต สองตัวนะ เสร็จแล้วนะครับแกะแกะฝาครอบตัวนี้นะแกะฝาครอบออก ถ้าดังปักนี่คือคือหักเลยนะครับคือพังเลย อ่าโอเคเนาะเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะเริ่มแกะนะครับเราแกะตรงนี้แกะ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 นี้แกะนี้ อ่ามันจะมีพุกอยู่นะก่อนแกะเราก็จะเอาตัวฝาครอบตัวนี้ออกก่อน ฝาครอบออกก่อนจะเป็นจะเป็น อันนี้เป็นเดือยอยู่จะเป็นตัวพุกอยู่ อันนี้คือพังนะถ้าเสียงดังอย่างนี้คือพังเลยเนี่ย <laughs> อ่าโอเคเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกะกาบตัวนี้จะมีพุกอยู่แค่ตัวเดียวเนาะแกะออกมาดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยตัวนี้ดึงออกมา ดึงเสร็จปุ๊บเริ่มเลยทีนี้ก็นี่เลย มันจะมีมุมแกะด้านนี้นะ ถ้าถ้าเพื่อนเอามือจับนะมันจะมีตัวหลุมเข้าไปนิดนึงเนี่ยเราจะเริ่มแกะจากตรงนี้ก่อนอ่า แกะเลย อืม อืม อ่าโอเค ไม่ต้องกลัวพังนะครับเพราะว่า ไม่ใช่รถเรา เฮ้ อืม อันนี้ข้างบนไม่มีเลยนะข้างบนมันจะเกี่ยวมันจะเป็นเบ้าเบ้าเกี่ยว แบบ ถ้ารถเราก็ค่อยๆทำไปนะ ไม่งั้นเข้าร้านก็ได้เพราะว่ามันกลัวกลัวพัง ถ้ารถคนอื่นนี่ก็จัดการเลยอ่ะเนาะมันจะเกี่ยวอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นอย่างนี้นะยกขึ้นยกขึ้น อ่า อ่าเห็นไหม เรียบร้อย โอ้ลืมเลย ลืมถอด มือควบคุมแผงแผงแผงประตูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มือควบคุมนี่ถอดตัวนี้เป็นสลักเฉยๆนะตัวนี้นะสลักเฉยๆ ก็ขึ้นมาแล้วก็ถอด ถอดสายแพรออก ถอดสายแพรออกโอเค นี่ก็ยกขึ้นได้เลยเนี่ย โอ้อันนี้ประตูกี่รถกี่ปีแล้วแดมประตูยังชัดเจนอยู่เลยเนาะสวย อันนี้ด้านในเนาะเห็นเนาะเนี่ยอันนี้เราก็ ก็ไม่ต้องวางดีก็ได้เนาะวางตรงไหนก็วางไป
โอ้โหตลกแล้วครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวให้มาดู โอ้มันก็ยังไม่ใช่อีกเหมือนเดิมนะมันต้องได้โมเหมือนเดิม มันต้องได้โมเหมือนเดิมเหรอ spacer มามันบอกเป็น D Max แต่ไม่ใช่ D Max รุ่นนี้ ต้องได้โมเหมือนเดิมไม่ไม่เป็นไรก็เจาะสว่านเจาะเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูตัว ชุดลำโพงนะ ว่าเราจะเอาลำโพงตัวนี้อ่ะโอเค อันนี้คือลำโพงเดิมนะ ลำโพงเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีน็อตเกี่ยวอยู่บนตัวนึงแล้วก็ข้างล่างสองอันมันจะเป็นสลัก ยึดลงไปข้างล่างอันนี้เป็นแบบกลวยกระดาษเนาะ กลวยกระดาษลำโพงนี้ก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่า มันก็ยังมิติยังยังไม่ครอบคลุมที่เราต้องการเป็นลำโพงติดมากับรถอยู่ในสภาพดีนะ เราจะถอดตรงนี้ออกนะโอเค อ่ะนี้เราจะเอา ลำโพงตรงนี้ออกเนาะลำโพงออก เปิดเลย ถอดเลยอ่าถอดเลย นี่ก็เอาไปขายในตลาดมือสองขายคู่ละกี่บาทก็ว่าไป อันนี้เป็นสลักนะเป็นสลักนะเป็นสลักเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะต้องเอาออกแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นลำโพงชุดเดิมมัน ออก ออกไปก่อน นะ ลำโพงชุดเดิมนะ โอเคเก็บไว้ทีนี้เราก็จะ เริ่มเลยก็จะ step ต่อไปแล้วก็คือ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับไปเลย ตัดออก ตัดออกไปเลย แต่ดังปักนี่คือคือพังไปเลยนะ เอาใส่ไว้ที่เดิม เสียบไว้กับลำโพงตัวเดิมมัน เดี๋ยวจะปอกสายไฟนะปอกสายไฟปอกตัวตัวนี้ ตัดแล้ว อันนี้เราก็ปอกสายไฟเนาะ สายสีฟ้านี่นั่นเป็นสายบวก สายเหลืองนั่นเป็นสายลบนะทีนี้ก็ลำโพง ลงมาติดตั้งเลย นี่เป็นลำโพง JBL นะครับ ตัวสามทางแกนร่วมนะ นี่นี่เป็น spacer นะ spacer ยังไงก็ต้องเจาะนะฮะยังไงก็ต้องเจาะ แต่เราจะวางตำแหน่ง spacer ให้มันได้ก่อนแค่นั้นเอง วางโดยเน้นที่กรอบวงกลมด้านใน วางกรอบได้ก็โอเคแล้วก็จะเจาะสามจุด spacer เจาะสามจุดนะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่าเราจะวัด โอเค โอเค เจาะนะแล้วก็ยึด เจาะแล้วเราก็ยึดทีนี้อ่ายึดด้วยสกรูหนึ่งตัว
ก็เอาไว้ในรถ
ยึดแล้วทีนี้เราก็เริ่มเจาะน็อตตัวทีนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ยึดสกรูเหมือนเดิมนะครับโอเค ข้างล่างมัน เราเปลือยสายไฟไว้เนาะ นี่ผมจะบัดกรีลงเลยนะ บัดกรีลงตัวนี้เลยอ่าบัดกรีลงเลย บัดกรีลงเลยนะบัดกรีลงเลยอ่าเดี๋ยวเราดูการบัดกรีกันนะ เดี๋ยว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 
ต่างตัว นี่ได้ปะได้เพี้ยนอย่างเดียวเลยผู้ยุดผู้ยุดมันล่อกิเลส อัดหรือว่า
อันนี้ผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยึด spacer แล้วก็ยึดน็อตสี่ตัวนะยึดน็อตสี่ตัวเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ กาบประตูแผงประตูคืนนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ spacer ยึดด้วยน็อตลำโพงเข้าไปสี่ตัวนะครับเรียบร้อยเสียงออกปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่กาบประตูคืนนะครับ ก็ใส่กาบประตูคืนนะ กรอบย้อนคืน ใส่แผงจับ คืนฟบเหมือนเดิม ใส่กรอบมือจับชิบ ใส่น็อตตรงมือจับอ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งลำโพง JBL นะครับ CS เจ็ดหกสาม นะครับ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วเราไปพบ กับผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปการติดตั้งลำโพง JBL ในรถยนต์ ISUZU D MAX ก็ สิ้นสุดแล้วครับ เราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม